อ่ะพูดถึงเรื่องควันหลงหลังเทศกาลสงกรานต์ดีกว่านะฮะมีนักร้องหนุ่มหล่อคนหนึ่งครับกำลังถูกพูดในโลกโซเชียลอย่างหนักเลยทีเดียว คือไปโดนสาดน้ำแล้วเสื้อเปียกและซิกแพคออกครับ หลายคนก็โอ้โหตกใจครับว่าคุณโตศักดิ์สิทธิ์อะไรจะเป็นคนซิกแพคล่ำขนาดนี้ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าตัวเองเป็นคนออกกำลังกายก็ไม่ได้จะโชว์อะไรครับเพราะจังหวะโดนน้ำนี่ก็ดูก็ไม่ได้เจตนาจะโชว์จริงๆนะฮะ
ฮะ เขาจริงๆแล้วก็ต้องเก็บไว้โชว์ของเขาแบบส่วนตัวต้องให้แค่บางคนดูเท่านั้นไม่ใช่สาธารณะเออ
เอ อ เอ๊ะปกติซิกแพคคุณโตเขาเยอะขนาดนี้เลยครับโค้ชครับ
โอ้ยใบไม่เคยเห็นเลย <laughs> จะบอกเนี่ยใบเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขามีซิกแพค
ว้าแหมตบโต๊ะ
อยู่ดีๆเขาจะมาถอดเสื้อโชว์ทำไม
เออก็นั่นน่ะสินะอ่ะนักข่าวก็ถามต่อเรื่องประเด็นที่นักร้องหนุ่มคนนี้ก็พาแฟนสาวซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับไปท่องยุโรปกันนานถึง
ค่ะ
ฮะ
เจ็ดวัน
ใครเหรอฮะ
เออนั่นแหละฮะ
ไปกับครอบครัวค่ะไปกับครอบครัว
ไปกับครอบครัวนะฮะ เจ้าตัวก็บอกว่า happy มากเป็นครั้งแรกในรอบเจ็ดปีแล้วครับที่ได้มีโอกาสเที่ยวกันแบบนี้นะครับแต่ถามว่าได้สวีทกันไหมไม่ค่อยเลยครับเพราะอากาศหนาวมากครับก็เรียกว่าต้องฝ่าลมหนาวกันไปฟังเสียงสัมภาษณ์โตกันหน่อยดีกว่าไหมครับโค้ช
ค่ะ
<laughs>
ทริปนี้หนาวครับครับผมอ๋อใช่ครับผมเป็นคนลงเองครับก็หลังก็อย่างที่ทุกคนทราบครับเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็ไม่เคยมีวันได้พักถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทงอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้ไม่เคยพักครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นครั้งแรกที่เขาได้พักครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เขาได้พักครับแล้วก็ได้กลับไปชาร์จแบตตอนนี้ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วครับไม่หรอกครับผมเราอย่างที่บอกเราก็ยังเป็นเป็นศิลปินเหมือนเดิมนะครับเราก็แค่ทำได้ในส่วนที่เราทำได้เราช่วยได้ตรงไหนเราก็ทำครับผมที่ใส่ชุดอย่างนั้นไปเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าทำใจว่าคงเปียกแต่คิดว่าเปียกเป็นพิธีเล็กๆน้อยๆฉีดๆกันนะครับเอาเอาเข้าจริงๆนี่มันก็ก็เปียกหนักเหมือนกันครับผมแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเออแบบมา มาให้การต้อนรับแบบอบอุ่นทุกครั้งครับเวลาไปเล่นที่ไหนครับ เป็นคนออกกำลังกายมากกว่ามั้งผมว่าคนคงคิดว่าแบบ น่าจะเป็นคนเรียบร้อยติ่มๆเล่นเปียโนอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเราออกเราออกกำลังกายเราแค่เราแค่ไม่ได้โชว์ให้ดูแค่นั้นเองเออครับผมมันไม่ได้ตั้งใจครับมันเป็นการมันเป็นเหตุที่ไม่ตั้งใจครับผมผมก็เขินๆครับก็ มันก็ มันไม่มีอะไรหรอกครับมันก็แค่เออนั่นแหละครับ
อย่าคิดว่าเขาเป็นคนติ๋มติ๋มเล่นเปียโนนะฮะใช่ไหมฮะโค้ช
ค่ะ โอ้ยออกกำลังกายใช่ค่ะเล่นฟุตบอลนี่เล่นแทบทุกวันนะคะสี่สิบห้านาทีไม่ต้องเปลี่ยนตัว
ตัวจริงเขาเฟี้ยวฟ้าวกันนั้น ประทานโทษนี่เล่าหรืออวดฮะเนี่ย <laughs> อ่ะแขกรับเชิญของเรา
เล่าเล่าให้ฟังอ่ะ